สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำ หน่อไม้ผัดพริกแกงหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้หนูเล็กจะพาทำ ผัดหน่อไม้พริกแกงใส่หมูสามชั้นนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่พริกแกงหมูสามชั้นนะคะ อย่างแรกค่ะ หน่อไม้เราต้มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไหมคะ หมูสามชั้นค่ะ เราหั่นบางๆนะคะ ใบโหระพาค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ น้ำมันพืช น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส กระเทียมสับ พริกขี้หนูหั่นซอยนะคะ ส่วนผสมหรือวัตวัตถุดิบเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ
ตั้งกระทะนะคะ
ใส่น้ำมันค่ะ ลงไปค่ะ ค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ ที่เราสับไว้นะคะ ลงไปค่ะ ผัดค่ะ หนูเล็กจะผัดหมูสามชั้นก่อนนะคะ ค่อยใส่พริกแกงเผ็ดนะคะ ผัดหน่อมะ หน่อไม้ผัดพริกแกงหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ เมนูเรานะคะ หน่อไม้ผัด พริกแกงหมูสามชั้นค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้สด หน่อไม้สดนะคะ ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็เจียวกระเทียมก่อนนะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ นี่ค่ะ ผัดหมูสามชั้นก่อนนะคะ ให้สุกก่อนค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวหมูสามชั้นไว้ข้างๆนะคะ นี่ค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะผัดพริกแกงเผ็ดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอหอมแล้วเราก็เอาหมูสามชั้นลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงเครื่องนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องก่อนนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ลงไปค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ลงค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ลงเลยค่ะ ผัดค่ะ ทีนี้นะคะ นี่ค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราผัดเข้ากันแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ที่เราต้มสุกนะคะ หน่อไม้สดนะคะ ที่เราต้มสุกค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดค่ะ ทีนี้ นี่ค่ะ ดูสีสันนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้มีน้ำนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ คนค่ะ นี่ค่ะ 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 แล้วก็รอให้เดือดค่ะ นี่ค่ะ นี่หน่อไม้เราก็ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกค่ะ พริกขี้หนูที่เราหั่นไว้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ ที่เราสดหั่นฉีกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ผัดค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ สีสัน น่าทานไหมคะนี่ค่ะ ผัดหน่อไม้ หน่อไม้ผัดพริกแกงหมูสามชั้นเรานะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ใส่ใบโหระพาค่ะ ลงไปเลยค่ะเพิ่มความหอมนะคะ นี่ค่ะ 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 เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราตักใส่จานเลยนะคะนี่ค่ะผัดหน่อไม้หน่อไม้ผัดพริกแกงหมูสามชั้นนะคะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราตักใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะเราตักเลยนะคะนี่ค่ะ ใส่จานเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะผัดนม หน่อไม้ผัดพริกแกงหมูสามชั้นค่ะนี่ค่ะน่าทานไหมคะ
หน่อไม้ผัดพริกแกงหมูสามชั้นเสร็จแล้วนะคะมาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ